การแบไตข้อเสนอ 10 ข้อจากปากของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นข้อเสนอเดียวกับกปปสนั้นก็แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่านายอภิสิทธิ์นั้นยังคงรักษามาตรฐานกระบวนการนอกประชาธิปไตยไว้ได้อย่างดีทีเดียว ติดตามในช่วงคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์ทิ้งหมัดเข้ามุม เรื่องมาตรฐานมาร์ค ที่แรกก็สร้างความฮือฮาได้พอสมควร เมื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อัดคลิปวิดีโอลง YouTube ยอมรับว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาความขัดแย้ง และขอโอกาสเดินหน้าหาทางออกของประเทศ ต่อด้วยการเดินสายพบปะข้าราชการ และตัวแทนพรรคการเมืองต่างๆ เสมือนจะรับฟังความเห็นจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อหาทางออก สังคมไทยก็ส่งเสียงตอบรับและสนับสนุน เพราะทุกคนย่อมอยากเห็นประเทศหลุดพ้นจากความขัดแย้งทางการเมือง ยิ่งหัวหน้าพรรคการเมืองที่บอยคอตการเลือกตั้ง ออกมาอาสาขันแข็ง ก็ดูเหมือนว่าทางออกจะเห็นได้ชัดขึ้น เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทางออกของปัญหาการเมืองก็คือการเดินหน้าเลือกตั้ง เพื่อให้มีรัฐบาล มีนายกที่ผ่านความเห็นชอบจากเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ ให้เข้ามาทำหน้าที่และเดินหน้าปฏิรูปแก้ไขกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม แต่เมื่อนายอภิสิทธิ์เปิดแถลงรถแมพ10 ข้อออกมา ทุกอย่างก็เอวัง แทนที่จะเป็นทางออกกลับเสนอเข้าสู่ทางตันซะอย่างนั้น ทั้งเรื่องให้นายกลาออก ให้มีรัฐบาลนายกคนกลาง สภาปฏิรูป สารพัดสารเพ เว้นวรรคการเลือกตั้งไปอีกไม่ต่ำกว่า1 ปี โดยไม่มีกฎหมายใดรองรับข้อเสนอที่ว่ามาทั้งหมดได้เลย นำซ้ำทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องเก่าๆ ที่เสนอกันมาหมดแล้วบนเวทีม็อบกปปส.และก็เห็นได้ชัดเจนว่าไม่ได้รับการตอบสนองจากคนส่วนใหญ่ในสังคม จนสถานการณ์ยืดเยื้อกันมากว่า 6 เดือน จนเกิดเป็นข้อสงสัยว่านายอภิสิทธิ์ไม่รับทราบเรื่องเหล่านี้บ้างหรืออย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แต่กลับแสดงออกถึงการปฏิเสธการเลือกตั้ง ปฏิเสธการออกเสียงของประชาชน มองไม่เห็นหัวคน 20 ล้านคนที่พากันออกมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม้จะถูกขัดขวางด้วยวิธีการต่างๆ นานา จะอย่างเชิดหน้าชูตาว่าเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไร หากนี่คือมาตรฐานของพรรคประชาธิปัตย์ มาตรฐานของนายอภิสิทธิ์ ก็คงพอรู้แล้วว่าอะไรคือส่วนเกินของประชาธิปไตย